วันนี้พี่เห็นฟ้าจะพามาดูเทคนิคการทำข้อสอบ Part reading ที่ไม่ต้องแปลทั้งหมดและไม่ต้องเสียเวลาหาคำตอบกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะไปดูกันเลยดีกว่า หากเราเจอโจทย์ reading นะครับ ไม่ว่าจะยาวเท่าไหร่ก็ตามเนาะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ ดูคำถามเขาก่อนว่าเขาถามอะไรเรามาบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไปดูกันเลยข้อนี้เขาถามมา สาม ข้อใช่ไหมข้อแรกถามว่า what is the main idea of the passage? Main idea หมายถึงใจความสำคัญครับ การที่เราจะหาใจความสำคัญของบทความเนี่ยให้ดูที่ประโยคเปิดและประโยคปิดเท่านั้นเองครับ ดูว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร อย่างในบทความนี้เขาบอกว่า sleep is important for everyone นะครับ และประโยคปิดบอกว่า getting enough sleep helps people feel happy and stay healthy ดังนั้นเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องการนอนใช่ไหม เรามาดูตัวเลือกกันเลยครับ ข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอก children sleep less than adults ตรงนี้เนี่ยเขาพูดเจาะจงเกินไปนะฮะในเรื่องของเด็กนอนน้อยกว่าผู้ใหญ่ ซึ่งในประโยคเปิดประโยคปิดไม่ได้พูดถึงเลย ข้อที่สองครับบอกว่า people feel tired when they sleep เราไม่ได้พูดถึงอาการเหนื่อยนะฮะตัดทิ้งครับ เหลือ สาม กับ สี่ สามเนี่ยบอกว่า sleep is important for health การนอนเนี่ยสำคัญต่อสุขภาพของเรา เราจะเห็นได้ว่ามันบอกอยู่ว่า important for everyone และพูดถึง healthy ตรงประโยคสุดท้ายนะครับ และในตัวเลือกที่ สี่ บอก people should eat before bed ตรงนี้ไม่ได้พูดถึงเลย ดังนั้นเนี่ยข้อนี้เราตอบข้อ สาม ได้เลยครับ แบบไม่ต้องเสียเวลา และไปกันต่อในข้อที่ สอง ครับ เขาถามว่าอะไรดูเลยเขาบอก how many hours do most people need to sleep? ถาม how many hours กี่ชั่วโมง ถามถึงจำนวนชั่วโมง เราก็ต้องกวาดสายตาหาที่เขาพูดถึงจำนวนชั่วโมงเลยนะฮะ ในบทความเนี่ยมันมีอยู่แค่ตรงนี้คือ seven to nine hours of sleep เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยมันเป็นคำตอบให้เราได้แน่นอนครับ เพราะว่าเขาไม่มีการพูดถึงจำนวนชั่วโมงในจุดอื่นๆเลยคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือ seven to nine hours เท่านั้นเองนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ สามเนี่ยเขาถามว่า what can sleep help with? เราก็เจอ keyword คือคำว่า help ดังนั้นเนี่ยเราจะไปดูว่า sleep help อะไรบ้าง ในบทความกวาดสายตาเจอ sleep also helps ตรงนี้ใช่ไหมครับ ว่า sleep also helps the brain work better และอีกจุดหนึ่งที่เราเจอคำว่า helps เนี่ยกวาดสายตาไปเจอบอกว่า sleep helps people feel happy and stay healthy ดังนั้นเนี่ยมันช่วยในเรื่องของ brain แล้วก็ช่วยในเรื่องของ feel happy และ stay healthy ไปดูตัวเลือกกันครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกว่า make people eat more ไม่ได้พูดถึงการทานอาหารนะครับ ข้อที่ สอง บอก help brain and body ตรงนี้เนี่ยตรงกับ keyword ที่เราหาเจอเลยใช่ไหมข้อที่ สาม บอกว่า help people sleep more ไม่ได้พูดถึงว่าช่วยให้นอนมากขึ้น และ สี่ บอกว่า make people play better ไม่ได้พูดถึงการเล่น ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ สอง เป็นยังไงบ้างครับ การทำโจทย์ reading เนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเลยใช่ไหมถ้าเราเนี่ยรู้ว่าเราต้องอ่านโจทย์ก่อน แล้วก็ดู keyword ว่าเขาถามถึงอะไร และก็ดูนะ ถ้าถามเป็นตัวเลขแล้วก็กวาดสายตาหาตัวเลข ถ้าถามถึง keyword อะไรก็หาแค่ keyword นั้นก็พอดังเนี้ยเราไม่เสียเวลาและไม่ต้องแปลทั้งหมดเลยครับ และถ้าใครเนี่ยอยากได้เทคนิคการทำโจทย์แบบไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่เห็นฟ้าได้เลยนะ เดี๋ยวพี่เห็นฟ้าเนี่ยจะหาเทคนิคมาแชร์ให้ครับผมยังไงก็ฝาก